ผมชื่อเจครับ จริงๆผมก็อยากผอมเหมือนคนอื่นเขานะ แต่เหมือนว่าร่างกายของผมมันไม่เข้าใจ อืม ยาลดความอ้วนมหาเทพ ผมก็รู้แหละว่ามันไม่ดี แต่โฆษณาเขาดึงดูดเหลือเกิน ผอมเร็ว ผอมไวในห้านาที ใครจะไม่สนล่ะ จริงไหม